สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เช่นเคยวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาดูชมให้คำแนะนำ ความสวยงามของ บอนหูช้างด่างขาวต้นใหญ่มาก นะครับ ต้นใหญ่มากที่สวนนะครับ ไม้ด่างสร้างรอยยิ้ม ต้นใหญ่มากต้นนี้สูงประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เซนนะไม่ไม่นับไม่นับกระถาง นะครับ ไม่นับกระถางนะครับ เอาเฉพาะตั้งแต่โคนขึ้นมาประมาณแปดสิบเซนได้นะ นี่ครับ ต้นนี้สวยมากเลย บอนหูช้างด่างขาวนะครับ เป็นไม้ตระกูล สกุลอโลคาเซียนะครับ สกุลอโลคาเซียดูดูใบใบเก่าเขา สวยงามมากเลยนะครับ ใบใหม่นะครับ นี่ใบใหม่กำลังจะออกมาอีกเห็นไหมครับ เป็นไม้สกุลอโลคาเซีย ซึ่ง ขยายพันธุ์โดยการแตกหน่อนะครับ การใช้ไข่นะครับ การไข่แล้วก็ใช้ข้อได้นะ ใช้ข้อใช้ตอได้นะครับ มีเมล็ดด้วยนะครับ เพาะพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับ ต้นนี้สูงมาก ต้นใหญ่มากเลย นี่แหละแม่พันธุ์เต็มๆเลย แม่พันธุ์ชัดๆเลย ใครได้ไปครอบครองต้นนี้ไม่ธรรมดานะ นะครับ ให้ลูกให้หลานเยอะไปหมดเลยนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่าคุ้มมากๆเลยต้นเนี้ย นะครับ ที่สวนไม้ด่างสร้างรอยยิ้ม นะครับ มีให้เลือกมากมาย นะครับสำหรับ บอนหูช้างด่างขาวต้นนี้นะครับ ท่านดูครับใบมัน ใบใหม่นะ นะครับ ดูลำต้นนะครับ ดูลำต้น อยู่ในกระถางอุมังกรนะครับ อยู่ในกระถางอุมังกร นะครับ อันนี้เลี้ยงด้วยมือ นะครับ ดูแลโดยตลอดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำเฉพาะต้นเล็กๆ อันนี้เอาต้นแม่มาแนะนำ เอาต้นแม่จริงๆนะครับ มาแนะนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจ ต้นนี้ถ้าถ้ามีการ สั่งจองหรือสั่งซื้อนะ ก็จะออกจาก กระถางโอ่งมังกรนะครับ น่าจะประมาณ สามสิบ นิ้วนะโอ่งมังกรสามสิบนิ้วนะครับ ก็จะออกใส่ กระถางสิบสองนิ้วนะครับสิบสองนิ้วถึงหรือสิบห้านิ้วนะครับ เพื่อลดความ หนักเพื่อลดน้ำหนักในการขนส่งนั่นเอง นะครับ ถ้าใครได้เป็น เจ้าของต้นนี้ไม่ธรรมดานะครับ เวลาเขาออกใบอย่างเต็มที่มาเนี่ยเขาจะสวยงามมากนะ ต้นนี้เอ่อวันก่อนไปที่ตลาด มีน้องคนหนึ่งอยากได้นะ อยากได้อยู่บอกบอกว่าเอามาให้ผมหน่อย ที่ตลาดเซฟวันนะครับผมกำลังหาวิธีการที่จะเอาไปให้น้องเขาอยู่ เพราะว่าต้องต้องคุยกันให้ให้ลงตัวเนื่องจากว่า จะต้องเอาออกจากโอ่งมังกรนะครับเพื่อ สะดวกในการขนส่งขนย้ายนั่นเองนะครับมันหนักมากเลย น่าจะร้อยกิโลนะครับต้นนี้ <laughs> ถ้าออกจากโอ่งมังกรก็เหลือจะประมาณห้ากิโลสิบกิโลก็ยังดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์ก็ขอให้เพื่อนๆส่งเสริมสนับสนุนนะครับ บอนหูช้างด่างขาวขาวสวยมากเลยครับต้นนี้ แบบขาวเสถียรนะครับไม่ใช่ขาวแบบไหม้นะ ไม่ใช่ขาวแบบแบบใบไหม้นะครับขาวเสถียรจริงๆเนื่องจากว่าใบเขาใหญ่มากเลย นะครับขนาดใบเก่านะฮะใบเก่า นะครับสวยจริงๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็ขอให้เพื่อนๆได้ คอมเมนต์ให้กำลังใจคนทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเลยที่ติดตามรับชม มาโดยตลอดขอบคุณมากครับสวัสดีครับ